คุณกำลังฟัง OJA PODCAST ให้ความรู้กฎหมายเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ วันนี้เรามาทำความเข้าใจกันว่าการกระทำแบบไหนถึงจะเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงตามกฎหมายนะครับ 1. มีการหลอกลวงด้วยข้อความเท็จหรือปกปิดความจริงที่ควรบอก 2. ได้ไปซึ่งทรัพย์สินหรือเอกสารสิทธิ์ และ 3. ที่สำคัญที่สุดคือต้องมีเจตนาทุจริตตั้งแต่แรก คือตั้งใจหลอกลวง ตั้งใจโกง ตั้งใจทำให้เข้าใจผิดตั้งแต่แรก หากคุณตกเป็นเหยื่อการฉ้อโกง สิ่งที่ต้องรีบทำคือแจ้งความภายใน 3 เดือน นับแต่วันที่รู้ตัวผู้กระทำความผิด โดยเตรียมบัตรประชาชน หลักฐานการติดต่อสื่อสาร และข้อมูลของผู้กระทำผิดเท่าที่มี นอกจากแจ้งความแล้ว คุณยังสามารถฟ้องศาลเองได้ภายใน 3 เดือนเช่นกัน ทีนี้มาดูกันว่ากฎหมายได้แบ่งประเภทของการฉ้อโกงไว้อย่างไรบ้าง แบบที่ 1 หลอกลวงธรรมดาทั่วไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 เป็นการหลอกลวงด้วยการแสดงข้อความเท็จหรือปกปิดความจริงเพื่อเอาทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่ 3 หรือทำให้ผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่ 3 ทำ ถอน หรือทำลายเอกสารสิทธิ์มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แบบที่ 2 ฉ้อโกงโดยแสดงตัวเป็นคนอื่น หรืออาศัยความเบาปัญญาของเด็ก หรือความอ่อนแอทางจิต มาตรา 342 คนทำความผิดตามมาตรานี้จะได้รับโทษหนักขึ้นอีก เพราะทำความผิดกับคนที่อ่อนแอกว่า ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แบบที่ 3 ฉ้อโกงประชาชน มาตรา 343 การฉ้อโกงประชาชนไม่ได้ดูที่จำนวนคนที่ถูกโกง แต่ดูที่เจตนา ถ้าการหลอกลวงทำไปด้วยการแสดงข้อความเท็จ หรือปกปิดความจริงที่ควรบอกให้รู้ และต้องการให้คนทั่วไปทุกคนเชื่อแบบไม่เฉพาะเจาะจง จะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน ต้องรับโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่จะมีโทษเพิ่มขึ้นอีก ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 7 ปี และปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 140,000 บาท ในกรณีที่หลอกลวงด้วยการแสดงตัวเป็นคนอื่น หลอกลวงเด็กหรือคนที่มีความอ่อนแอทางจิต แบบที่ 4 ฉ้อโกงแรงงาน มาตรา 344 ความผิดฐานฉ้อโกงแรงงาน มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยต้องกระทำการต่อไปนี้ หลอกลวงคนตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ให้ทำงานให้ตัวเองหรือบุคคลที่ 3 ก็ได้ โดยมีเจตนาที่จะไม่จ่ายค่าแรงให้ หรือมีเจตนาที่จะจ่ายค่าแรงให้น้อยกว่าที่ตกลงกันไว้ แบบที่ 5 ฉ้อโกงค่าอาหารเครื่องดื่มเข้าพักโรงแรมฟรี มาตรา 345 เป็นการไปหลอกลวงเพื่อให้ได้กิน ดื่ม หรือเข้าพักทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองจ่ายไม่ได้แน่ๆ โดยตั้งใจจะไม่จ่ายตั้งแต่แรก ความผิดนี้มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แบบที่ 6 ชักจูงเพื่อเอาเปรียบผู้อื่น มาตรา 346 ความผิดในข้อนี้ไม่จำเป็นต้องหลอกลวง แค่ชักจูงให้ทำก็มีความผิดแล้ว ผู้ใดเพื่อเอาทรัพย์สินของผู้อื่นไปเป็นของตน หรือบุคคลที่ 3 ชักจูงผู้หนึ่งผู้ใดให้จำหน่ายโดยเสียเปรียบซึ่งทรัพย์สิน โดยอาศัยเหตุที่ผู้ถูกชักจูงมีจิตอ่อนแอ หรือเป็นเด็กเบาปัญญา และไม่สามารถเข้าใจตามควรซึ่งสาระสำคัญแห่งการกระทำของตน จนผู้ถูกชักจูงจำหน่ายทรัพย์สินนั้น มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และแบบที่ 7 ฉ้อโกงประกันภัย มาตรา 347 ความผิดในข้อนี้ต้องมีการแกล้งทำให้เกิดความเสียหายกับวัตถุที่เอาประกันไว้ เพื่อให้ตัวเองหรือคนอื่นได้รับประโยชน์จากการประกันวินาศภัย มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จะเห็นได้ว่าความผิดเกี่ยวกับการฉ้อโกง ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การหลอกลวงคนเพียงคนเดียว แต่ยังมีความผิดเกี่ยวกับการหลอกลวงคนส่วนมากในสังคมอีกด้วย ที่สำคัญการฉ้อโกงส่วนใหญ่เป็นความผิดที่ยอมความได้ ยกเว้นการฉ้อโกงประชาชนที่เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ยอมความไม่ได้ สังคมเคารพกฎหมาย เริ่มได้ที่ตัวเรา ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกิจการยุติธรรม